มะนาวตกต่ำสุดในรอบหลายสิบปีเกษตรกรราชบุรีแบกต้นทุนเทศบาลช่วยซื้อแจกผู้สูงอายุ ที่จังหวัดราชบุรีชาวสวนมะนาวหลายรายกำลังเผชิญวิกฤตราคาผลผลิตตกต่ำที่สุดในรอบหลายสิบปีโดยเฉพาะสวนของนายไพฑูรย์วรรณฤมลบริเวณหมู่ห้าตำบลโคกหม้ออำเภอเมืองซึ่งปลูกมะนาวสายพันธุ์แป้นพวงกว่าหกสิบไร่ราคามะนาวลดฮวบจากลูกละ สองถึงสาม บาทเหลือเพียง ยี่สิบ สตางค์สำหรับไซส์จัมโบ้และ สิบ สตางค์สำหรับไซส์รองส่งผลให้ผลผลิตกว่า สองพันสองร้อย ลังในปีนี้สร้างรายได้เพียง หกหมื่นหนึ่งพัน บาทแต่ยังต้องแบกรับค่าแรงงานเก็บมะนาวกว่า สามหมื่น บาทรวมถึงค่าปุ๋ยและค่ายา นายไพฑูรย์เผยว่าต้นทุนการดูแลสวนมะนาวสูงทั้งค่าปุ๋ยยาค่าแมลงและแรงงาน อีกทั้งไม่สามารถแปรรูปผลผลิตได้เนื่องจากขาดอุปกรณ์และสถานที่ที่เหมาะสมจึงเรียกร้องให้หน่วยงานรัฐเข้ามาช่วยเหลือ ด้านเทศบาลตำบลหลักเมืองโดยนายกสินาถรุ่งจรูญได้เข้าซื้อผลมะนาวจำนวน สองพันห้าร้อย ลูกเพื่อนำไปแจกจ่ายแก่ผู้สูงอายุในชุมชนเป็นการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือนและช่วยเหลือเกษตรกรไปในตัว
ตกยังไงก็คือว่าตอนนี้อย่างไซส์ไซส์นี้จัมโบ้ตัวนี้เหลือเหลือเหลือลูกละยี่สิบตังค์แล้วพอพอไซส์นี้ก็เหลือประมาณสิบตังค์มันมีสองไซส์สามไซส์เพราะเราคัดสามไซส์ไซส์ใหญ่สุดตัวนี้ยี่สิบตังค์
เมื่อก่อนเท่าไหร่
เมื่อก่อนเมื่อก่อนก็ประมาณบาทหรือสองบาทช่วงมีนาเมษาประมาณสองบาทสองปีที่แล้วนะพอปีนี้ไม่ได้ปีนี้ก็บาทต้นๆลูกหนึ่งครับชุดนี้เก็บมา
หมายถึงลูกหนึ่ง
สองพันสองร้อย ลังได้เงินมาหกหมื่นหนึ่งขาดทุนค่าแขกไปสามหมื่นค่าแขกไปค่าแขกไปแปดหมื่นกว่า ค่าคนงานเก็บ
คนงานเก็บ
ใช่ปุ๋ยยาไม่ต้องคิด ขาดทุนแล้ว
ขาดทุนแล้ว
ถ้าขายไม่ได้แม่ค้าแม่ค้าเข้าไปตลาดไม่ได้เขาก็มาเททิ้ง เขามีหน้าที่รับซื้อเราเขาก็ต้องรับเอาไปให้หมดแต่ว่าราคายังไงขึ้นอยู่กับกลไกของตลาด
ครับก็ ถือว่าที่หมู่ห้าตำบลโคกหม้อเนี่ยเป็นแปลงใหญ่ที่สุดประมาณหกสิบไร่นะครับแล้วก็ปลูกมามานานพอสมควรนะครับเราก็ให้ความสำคัญนะครับเพราะว่า พื้นที่ของเราเนี่ยนะครับเป็นพื้นที่ภาคการเกษตร นะครับไม่ว่าจะเป็นมะพร้าว มะม่วงหรืออะไรก็ตามนะครับอะไรที่ทางเทศบาลช่วยเหลือ ชาวเกษตรได้นะครับเราก็พยายามช่วยกันนะครับแล้ววันนี้เนี่ยเผอิญมี โรงเรียนผู้สูงอายุนะครับของเทศบาลก็มีร้อยกว่าคนก็เดี๋ยวก็มาอุดหนุน พี่หมึกเขาแหละนะครับเพื่อที่จะนำไปแจกนะครับให้กับ โรงเรียนผู้สูงอายุนะครับเอาไปทำกับข้าวในครัวเรือนผมคิดว่าอย่างน้อยนะครับก็เป็นช่วยแรง เป็นกำลังใจให้พี่หมึกนะครับที่ทำเกษตรต่อไปดีกว่าเอาไปทิ้งที่หน้าศาลากลางนะครับ <laughs> เพราะว่าตรงนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับกว่าจะปลูกกว่าจะลงทุนนะครับโดยเฉพาะปุ๋ยยานะครับค่าแขกนะครับอย่างที่พี่หมึกว่านะครับสูงมากนะครับ
แม้ราคาจะตกต่ำชาวสวนยังคงหวังว่าจะมีแนวทางจากภาครัฐในการพยุงราคาผลผลิตเพื่อไม่ให้เกษตรกรต้องเททิ้งผลมะนาวที่ปลูกด้วยหัวใจ พันแก้วนุ้ยถ่ายภาพ จันยาแก้วนุ้ย ข่าว ปัญญาประดิษฐ์เปรมวดี อ่าน ระบบ Artificial Intelligence สำนักข่าว Ratburi สี่สิบเจ็ด รายงาน